พูดในไลฟ์แล้วว่าเราจะให้น้องบูมด้วยหนึ่งแสนบาท
เออเออเก็บเก็บไว้อย่างดีเก็บไว้อย่างดี
อุ้ยเก็บไว้อย่างดีเลยอ่ะ
โอ้ยอีบ้ามึง
และ
ถ้าหายนะจะนั่งร้องไห้ไม่ได้นะเก็บแบบนั้นนะ
และ ยิวรู้รู้ไหมว่าทุกคนตามไปทวงที่
ครับ ครับ
เดี๋ยวตอนเนี้ยเหลือสองร้อยห้าสิบห้า
อ๋อยังไม่ขายค่ะ
เออหญิงอี
อย่าอย่ากดอย่าเพิ่งกด
จับเวลาเลยให้แกขายนาทีเดียว
เออ
มึงให้กูทำในสิ่งที่เขาดราม่าก่อนได้ไหม
โอเคเอาให้โอกาส
อ่ะก็คือคนบอกว่าก็ออกข่าวหลายช่องว่า
อืม
ได้ให้พี่บูมหรือยัง
อ่า
อืม
ให้ลูกเดาหลังอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
นะ
อะไรวะ
เอากลับ
อะไรนะ
เอาไปก่อนใช่ไหมหน้าอะไรวะ
พูดเล่นนะคะนี่ก็ให้น้องบูมนะคะตามสัญญาเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ให้นะคะได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะ
แล้วก็จ่ายเจนนี่แล้วนะคะไม่ต้องไปตามแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือคนที่ top spender ของเราตอนนี้นะครับคุณเฟิร์นนะครับคุณเฟิร์นวรรณภากังนัมคลินิกครับ
ที่ไหนอ่ะ อุ้ย ที่ไหน
เย
มีทั้งหม้ดสี่สิบสองสาขาทั่วประเทศนะคะ
อ๋อ ทุกคนตอนนี้มันมันมีเรื่องราวนิดนึงคือทางโครงการนะคะเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของพี่ๆและตอนนี้คือมีแฟนคลับของพี่ๆศิลปินดารามาที่องค์การแบบแบบเยอะมาก
ใช่ฉันตกใจมาก
หนูต้องรบกวนทุกคน ออกไปรอที่หน้าโครงการแทนได้ไหมคะแล้วค่อยโบกมือบ๊ายบายกับพี่ๆดาราแทนกันได้ไหมคะ
หมายถึงว่าคนที่มามามาดูพี่ๆศิลปินใช่ไหมเออ งั้นแบบนี้
เอฟซีอ่ะ เอฟ ซี อ่ะ
เอ่อพี่ๆศิลปินนะครับช่วยแจ้งทีมงานว่าผู้ติดตามมีใครบ้างนะครับแล้วก็นอกนอกจากนั้นไม่ใช่ผู้ติดตามนะครับช่วยกันออกเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของพี่ๆด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีเดินกันไปเดินมาเราก็คิดว่าเป็นทีมงานเนาะ
ไม่ไม่แต่ว่า
หมู่บ้านแล้วเนาะ
มัน
อืม
หมู่บ้านต้องมีคนเห็นด้วย
มันไม่ได้จริงๆเพราะว่าพอมันมีอะไรที่แฝงเข้ามาเยอะๆอ่ะเจนนี่เอง
อืม
ให้เอสกับพี่หนูไปช่วยดูหน่อย
ก็ ก็จะไม่สบายใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่หนูกับเอสไปช่วยดู
ครับ
ให้เอสกับพี่หนูไปช่วยดู
โอเค
โอเค
ไปไม่ตอบไม่ถูกแล้ว
โอเคต่อ
อ่านะคะตอนนี้นะคะ
ทำไมถึงต้อง ทำไมถึงต้องจ่ายหกล้านเพราะว่า
ก็ ที่จ่ายน้องหกล้านเพราะว่าขายไปประมาณแสนกว่าออเดอร์
เป็นยอดเงินเท่าไหร่บอกไปสิ
ยี่สิบล้านบาทยี่สิบกว่าล้านบาทนะคะแล้วก็
เย้
แป๊บนึงพี่พ่อ
ดุย
ส่งเด็กมาที่โครงการแล้วห้าคนดิ
ยินดูพ่อเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวดูโอ้
พ่อมึงเป็นใคร
นี่มันลูกจะนี่มันลูกมาเฟียนี่หว่า
อ๋ออ๋อขายกล้วยทอดอยู่
อ๋อโอ้ย
อ๋อ
ได้ได้
มึงลูกใครเนี่ย
พูดเองเล่นตัวเอง
อ่ะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
กูเหนื่อย
อ่ะแม่จ๋า
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
แม่
กูเหนื่อยกูไม่ขายแล้ว
แม่ทำราคามาตรฐานมาดีทุกรอบลูกอยาก
กูขอร้องให้ยูอย่าต่อกูเลยนะรอบนี้อย่าต่อกู
ลูกอยากรู้ว่ารอบนี้ราคาปกติอยู่ที่เท่าไหร่
พี่บวยขาไม่รู้ละ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นมาร์คชีตนะคะเป็นมาร์คชีตนะคะของทางคลินิกกังนัมนะคะชื่อแบรนด์คุมินะคะแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราทำราคาให้แบบดีมากๆนะคะเพราะว่า
จ้ะ
บูมกับเฟิร์นเจนนี่ยิวใช้ทุกเวลา
ทุกวันค่ะ
ทุกเวลานะ
ทุกเวลาค่ะ
จริงเนี่ยนะใช้ทุกวันพฤหัสของปีหกเก้าเลยอ่ะ
อ่ะตัวนี้เป็นมาร์คชีตจริงๆมีมาร์ค hydro แต่ว่าไม่ได้เอามา
จ้ะ
เอามาขายแค่มาร์คชีตแล้วก็ขายไม่เยอะนะคะเพราะว่า เอ่อจ่ายไปเยอะแล้ว
อ่ะ
มาพี่ห้านาทีแบบว่าปังๆมาราคายังไง
มาห้านาที
พี่บวยค่ะขอราคาหน่อยค่ะ
ปกติสองร้อยเก้าหรอ
เดี๋ยวกูให้มึงโทรหาเองมึงก็ติดต่อ
ปกติ ด่วนมาเลยพี่
อืม
แป๊บหนึ่งนะอย่าหลับนะ
อืม
ให้ขอเองเลย
ใช่กูว่าหลับ
มาค่ะ
รถเรารถ
อ๋ออย่าอ้อมค่ะทุกคนอย่าอ้อมค่ะ
มีคอมเมนต์บอกว่า
อย่างเงียบสิตอนนี้พี่ณวัฒน์ดังกว่าเราแล้วนะ
โคเรียรอง support อาหารหมาให้พี่บูมกินค่ะสลับใหม่ได้ไหม
ฮะ ไม่พูดดีๆค่ะพูดดีๆเธอ
สลับแบบ โครงสร้างอะ แบบเว้นวรรคหรืออะไรก็ได้อะ
หลับเดี๋ยวคิดโปรเองมาทุกคนค่ะวันนี้นะคะใครที่ซื้อมาร์กตัวนี้นะคะปกติราคาเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ไม่ละค่ะตะกร้าขึ้นก่อนตะกร้าขึ้นก่อน
อ่ะปกตินะคะหนึ่งแผ่นเนี่ยมันร้อยห้าสิบเก้าบาท
ไม่ จ้า
ใช่
และหนึ่งกล่องอ่ะมีกี่แผ่นนะคะ
หก
หนึ่งกล่องมีหกแผ่น เป็นราคาเต็มอยู่ที่
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะวันนี้นะคะใครสั่งซื้อไปนะคะจะเหลืออยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท
ลดดิ
ลดอีกเท่าไหร่
กดอีกแล้ว
ถูกแพงไปใช่ไหมพี่ใครก็มาขายของแพงกันตรงเนี้ย
ห้ามกันต่อ
เมื่อวานล่ะ
ไม่เราอย่างนี้ดีกว่าเราขายสองร้อยเก้าสิบแต่เราให้สองกล่อง
ฮะ
ฮะ
ใช่
สองร้อยเก้าสิบสองกล่องแล้วก็ลดอีก
เธอทำมันเองนะ
เอาดีๆเอาก่อน
ได้หรือเปล่า
หนึ่งแถมหนึ่งเลยเหรอ
ผมมาร์คให้แบบนี้แล้วนะ
หนึ่งแถมหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งแถมหนึ่งสิบสองแผ่น
เอาอย่างนี้นะ
อ่ะไม่พออย่าพอพี่บวยอย่าพอ
ทุกคน
อ่ะรอบที่แล้วอ่ะ
โอ้ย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 ้
โอ ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่ ยังไง
ยังไง
เอาเร็ว
รอบที่แล้วอ่ะทุกคนได้กล่องใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ๆจ้ะ
ได้กล่องครีมของอ่ากูมิไปแล้วก็ไป
ไม่สรุปเวลาจะให้หนูจับอีกไหมเนี่ยจะมี
มึงอย่าเพิ่งจับแป๊บนึง ดังนั้นเนี่ยใครได้กล่องอันนี้ไปนะคะหนึ่งแถมหนึ่งก็คือได้สองกล่องให้เอาไปที่คลินิกกังนัมทุกสาขาได้เลย
เร็ว
จบ
อุ้ย
โอเคจับเวลาค่ะ
ใช่แล้วก็ไปทำฟรี
เหมือนเดิม
ไปทำฟรีเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ไปทำฟรีเหมือนเดิมดังนั้นแค่ซื้อก็ไอ้ที่ทำฟรีเนี่ยเกินราคาละ
จ้ะ
อืม
นะคะอ่ะ
พอใจยัง
พี่ขายทำไมเนี่ย
ก็ เอาเอามีมเอามีมเอามีม
อ่ะแม่ขาย แม่ขายก่อนพอแม่ขายเสร็จปุ๊บถ้าแม่ไม่ไหวแม่บอกบูมยิวเจนช่วยด้วยเดี๋ยวบูมถึงช่วยค่ะ
อ่ะทุกคนวันนี้ถ้าทุกคนไม่ซื้อพี่บอกเลยว่าเสียใจมากๆนะคะใครไม่กดเนี่ยพี่บอกเลยว่าเกิดมาเสียจริงๆเพราะว่ายังต้องกดเพราะว่าเป็นของคลินิกกังนัมนะคะและที่สำคัญนะคะเอากล่องเปล่าเนี่ยที่ซื้อไปนะคะไปยื่นที่คลินิกกังนัมทุกสาขาได้เลยค่ะไปเลเฟอร์เอ้ยไปเลเซอร์ฟรีได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เอาไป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 
เลยค่ะ
อืม
เออเฟอร์เฟอร์ฟรีไปเลยนะคะไม่ว่าจะขนตรงไหนก็แล้วแต่นะคะคลินิกกังนัมมีทั้งหมด สี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะคะดังนั้นเอากล่องไปยื่นได้ทั่วประเทศนะคะ
จ้ะ
ดังนั้นซื้อวันนี้ไม่ได้ได้แค่มาร์คชีต
จ้ะ
แต่ได้ความสวยด้วยนะคะแบบ
จ้ะ
ฟรีๆไปเลย
อืม
กดเถอะขอร้อง
สองร้อยเก้าสิบบาทได้สองกล่องถูกไหมครับ
สองกล่องเลยเหรอพี่บวย
ใช่ค่ะ สองกล่องสิบสองแผ่นกล่องละหกแผ่น
มัน มันตกแผ่นเท่าไหร่อ่ะ
แผ่นละไม่ถึงยี่สิบ
ฮะ ทุกคนค่ะตอนนี้ทุกคนได้ มาร์กเนี่ยมาร์กชีตอ่ะ
หนึ่งกล่องได้ครั้งเดียวหนึ่งกล่องใช้ได้หกครั้งครับหกแผ่นแผ่นละครั้ง
หกครั้งค่ะ เป็นวิตามินซีเข้มข้นด้วยนะคะ
อืม
ดังนั้นรีบเลยค่ะ
ตอนนี้ลูกค้ากดได้สองร้อยสิบห้าครับบาทครับพี่เฟิร์น
ฮะ
ใช่
สองร้อยกว่าบาทครับตอนนี้คูปองกำลังมีครับใครกดได้ต่ำกว่าสองร้อยเก้าสิบนะครับรีบกดนะครับใครอยากได้มาร์กแบบนี้นะครับมาร์กวิตามินซีเข้มข้นนะครับหนึ่งกล่องมีหกแผ่นวันนี้
มีมีคูปองค่ะ
เป็นมาร์คชีตด้วย
ก็ให้ วันนี้ก็ให้สองกล่องเลยครับ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้มากล่องเดียวครับวันนี้ ตะกร้าถูกไหมครับตะกร้าขึ้นถูกไหม
ถูกถูก
พี่ได้เท่าไหร่นะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ไม่รู้ตกแผ่นไม่ถึงยี่สิบอะเธอ
บ้าแล้วพี่ เพอเจอร์แล้วเราอะ
เอาจริงๆนะถ้าใครมาร์กตัวนี้ไม่ต้องไปคลินิกเลยนะไม่ต้องไปคลินิก
อืม
ไม่ต้องไปคลินิกอื่นไปแค่คลินิกกังนัม
กระต่าย กระต่าย
ไม่เธอกดไปเลยแต่เธอจะได้สินค้าสองกล่อง
เหมือนไม่ได้มาขายของอ่ะเหมือนมาโปรโมทคลินิกกับพี่เบิร์นอ่ะ
เออกูว่ากูได้กำไรตรงนั้นแหละ ขายของก็ไม่ได้กำไรอยู่แล้วตั้งแต่เราขายน้ำยาซักผ้าสิบเก้าบาทแล้วอยู่ เราขายน้ำยาซักผ้านะคะแปดร้อยมิลลิลิตร ในราคาสิบเก้าบาท เธอคิดว่าเรามีกำไรหรือเปล่า
จริง
นะ
เราไม่มีกำไรนะคะเพราะว่าเราอ่า support น้องด้วยการที่ หนึ่งพัน บ้านต่อ ห้าหมื่น บาทด้วย
อืม
โอเคอ่ะ
คิดว่าเหลืออะไรล่ะ
แต่ว่า พี่ก็ได้ต่อยอดไงคนรู้จักคลินิกพี่ทั้งประเทศแล้วไง
อืม
กังนัมสี่สิบสองสาขาทั่วประเทศ
โอเคค่ะอ่ะ
ใช่งานคลินิกค่ะ
กังนัมคลินิกค่ะ
และอีกสองนาทีสุดท้ายบูมจะ present สินค้าตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะ
แต่ตัวนี้
สินค้าตัวนี้สำหรับคนที่หน้านะคะพักผ่อนไม่เพียงพอเหมือนพวกเราสามคนพวกเราสามคนเลยใช้กันทุกวันนะคะ
ใช้อันไหนอีก
ฮะ
ใช้อันไหนอ่ะ
ใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัวมาร์คหน้านะคะสารสกัดหลักนะคะจะเป็นเป็นอะไรแม่
เป็นอะไรอ่ะ
วิตามินซี
วิตามินซี
วิตามินซีนะคะ
ไม่ได้ทำข้อมูลมาเลยมาถึงก็มานั่งขายนั่งขายนั่งขาย
แล้ว เออนะคะเป็นวิตามินซีนะคะใครที่รู้สึกว่านอนน้อยใครที่รู้สึกริ้วรอยเยอะใครที่รู้สึกว่าตอนนี้หน้าตาไม่
หน้าหมองคล้ำ
หน้าหมองคล้ำนะคะ
เหมือนโดนของ
สุดๆเลยนะคะ
ให้ใช้มาร์กตัวนี้นะคะตกไม่ถึงแผ่นละยี่สิบบาทนะคะ
ว้าวเนาะ
และที่สำคัญได้โปรแบบพิเศษพิเศษไปด้วยนะ ดังนั้นถ้าใครไม่
ไม่แตกหรอ
เออ มีมตลอดเลยนะกูเนี่ย
นะคะ โอ้นะคะ
ทำอะไรอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจ๋า
ถ้าใครไม่กด กดก่อน
เพราะฉะนั้นทุกคนจ๋าตอนนี้นะคะห้าสิบหก ห้าสิบห้าวินาที
ห้าสิบห้าวินาที
ห้าสิบสี่วินาทีสุดท้ายทุกคนจ๋าต้องบอกก่อนเลยนะคะใครที่อยากได้มาร์กตัวนี้นะคะเป็นวิเป็นวิตามินซีเป็นหลักนะใครที่หน้าตาหมองคล้ำใครที่รู้รู้สึกว่าไม่สดใสนะคะใครที่รู้สึกตื่นมาแล้วหน้าไม่
ห้าสิบ
fresh ใครที่จะต้องแต่งหน้าก่อนไปทำงานใครที่จะต้องแต่งหน้าก่อนไปวัดใครที่ต้องแต่งหน้าไปทำบุญใครที่ต้องใช้หน้าตาใครที่จะเป็นเจ้าสาว
เออ เออ
เออ
ใครจะเป็นเจ้าบ่าว
เออ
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 กดมาร์กนี้ไปอีกสามสิบนาทีสุดท้าย
เออ
เออ
สามสิบวิพูดผิดจ้ะนะคะจากดรกังนำแล้วก็สามารถเอากล่องนี้ไปเข้าคลินิกเลเซอร์ขนได้ทุกจุดทุกตำแหน่งเลยไม่
เออ
ฟี่ฟี่
ว่าจะเป็นกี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 ใครอยากที่มีกีกี้ที่ขาวใสสะอาดก็สามารถเป็นเลเซอร์ได้นะคะหรือใครที่อยาก
เออ ใครใครกดไปวันนี้อย่าลืมนะที่กดตอนนี้
หมด
หมดแล้วค่ะ
โอเค
อยู่ในเวลาพอดีค่ะหมดพอดีค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
หมด หมด หมดราคา
จ่ายไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่พอจ้ะ
ไม่พอค่ะ
ไม่พอจ่าแปดเติมค่ะ
มันใส่มาเกินอีกแล้วเหรอ
ที่จ่ายมานะไม่พอจ้ะ
ไม่พอค่ะ
เติมจ้ะเติมจ้ะ
มาค่ะมาหมดแล้วใช่ไหมเอาไป
เติมค่ะเติมจ้ะ เติมค่ะ
อย่าให้กูเติมมาละหกล้านเลยนะเจน
เติมค่ะ
เติมจ้ะ
มาจากมาค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยว
เดี๋ยว ตังก่อน
โอเคจ้าเพื่อนเช็คบิลกัน
ยังยังมาคิดอีกรอบนึงอันนี้ด้วยคิดทีเดียวเลย
ร้อนเลย ลองนี้ไหม
มาอีกหนึ่งตัว
อ่ะเมื่อกี้ห้าพันบ้านนะ
ฮะ
ห้าพัน
ห้าพันเลยเหรอ
เมื่อกี้ห้าพันบ้าน
เนี่ยฉันบอกให้เอ็มใส่แค่หนึ่งร้อยบ้าน
เข้าไปแล้ว ทุกคนจ๋าฟังบูมนะคะตัวนี้จริงๆบูมไม่อยากพูดเยอะเลยบูมไม่อยากพูดเยอะเลย
อ่ะไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดปักตะกร้า
ไม่ต้องพูด
อ่ะขายด้วยตัวเองนะ
เออ
ไม่
ขายด้วยตัวเองนะ
เดี๋ยวต้องขอพูดก่อนอันนี้นะคะเป็นแบรนด์กูต้าของกังนำนะคะเป็นแบรนด์กูต้าของคลินิกกังนำนะคะราคาปกติเราขายห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
เออ
เจนนี่อยากได้เท่าไหร่ตามใจเจนนี่
ปกติเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะบอก
เป็นของคุณหมอ
เนี่ยถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยแปลว่าถ้าเจนนี่ขอทุกคนต้องไม่ดราม่านะ
อืม
อืม
เอาสิ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอขอหาตะกร้าแป๊บนึง
เอาสิกูก็อยากรู้เหมือนกัน
อืมเอาสิเอาสิ
เอาสิ
กูอยากรู้เหมือนกันล่ะ
เอาสิ
เจน
กูอยากรู้เหมือนกันล่ะ
หนูพี่อย่ามาเรียก
พี่
กูต้า
พี่พูดมา
ลำพึง
กังนำ
เอง
นะคะกูต้ากังนำกูต้ากังนำจะสักเท่าไหร่กันเชียว
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
จะสักเท่าไหร่กันเชียว
ไม่ต้อง
กูต้ากังนำ
ไม่ต้อง
เคยกินเคยซื้อราคาไหนได้
ไม่ต้องพี่
ได้ซื้อราคาไหนกันบ้าง
ไม่ต้อง
นะคะโอ๊ย
มึงอะหยุด
กูเมื่อย
ห่วยเจน
ขอทิชชู่หน่อย
ไปดูดาราให้มึงหมดเลยนะ
อืมนะคะอ่ะทุกคนจ๋าใครอยากได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยลองพิมพ์กันขึ้นมา
มายังตะกร้าพี่บอย
ราคาปกติเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยเก้าสิบนะคะกังนำ
กรูตากังนามา
ใครก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าสินค้าตัวนี้
จ้ะ
ดังมากขายดีมากขายไปล้าน
โอ้ว้าว
และมันไม่ใช่ดังธรรมดานะมันดังว่าเอะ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 
แอะแอะแอะ
เอ๊ะ
เท่า
เข้ามาสิ
อืม
กูก็เกือบแอะแอะแอะเข้ามาแล้วเขาแล้วแล้วแล้ว
แล้วเขาก็มา
ใครก็ได้สั่งแบบว่าน้ำส้มคั้นให้เจนนี่ทานหน่อยได้ไหมคะ
เข้ามา
เดี๋ยวน้ำส้มคั้นก็มา
ทำไมอ่ะ
แบบว่าอยากเติมแบบ
อ่ะเดี๋ยว
อยากเติม energy เหรอ
เออ
สั่งสั่งน้ำส้มให้เจนนี่หน่อย
อ่าสั่งน้ำส้มให้เจนนี่หน่อยค่ะ
กูว่า กูว่าเราต้องเติม เอ็มร้อย
พี่เออโอเคค่ะ
แบบว่าน้ำส้มแท้ๆเลยนะ
ฮะ
น้ำส้มแท้ๆเลยนะคะเอาเอาจากสวนเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาส้มมาเดี๋ยวพี่คั้น
นะคะอ่ะ
อ๋อเอาส้มเจนสิคะ
ไม่ไม่
เออมาให้กูชงกิน
ไม่ไม่
เป็นไรอยากกินส้มผล
หน่อยมา
โอเคค่ะได้ค่ะ
ไม้
อ๋อ
อ่ะทุกคนจ๋าตอนนี้
บูมเรากินกันทุกวัน
ไม่มี
ทัดชงทัดไข่ไหม
ตะกร้าขึ้นหรือยังคะ
ผลไม้ทัด
ไป
ถ้า
พี่ขึ้นเท่าไหร่
ไม่ยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่า
ไม่ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่
ทัดไข่ไหม
ไหร่
ไม่เราจะแก้นานหรือเปล่าเจนมึงขอเร็วๆอ่ะมึงรีบขอเลย
พี่เจน
จากห้าร้อยเก้าสิบเหลือเท่าไหร่มาลุ้นกัน
เจนเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวตะกร้ายังไม่มา
แก้วค่ะอันนี้ของใคร
ทัดไข่
คืออะไรนะคะ
ไม่กินไม่กิน
ไม่ให้เท่าไหร่
เอาไม่ให้น้ำพี่บ้างเหรอ
ให้เท่าไหร่
ตะ ตะกร้ายังไม่มา
อันนี้ของพี่คิม
ไม่ให้แม่แม่แม่ปลดกดไปเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่
ไม่เจนนี่อยากได้เท่าไหร่
ตะกร้ายังไม่มา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทุกคนฟังบูมนะ อย่างเงียบอ่ะใครเคยกินกูต้ากังนำพิมพ์ขึ้นมาหน่อยว่าเคยกินกูต้ากังนำใครเคยกินกูต้ากังนำพิมพ์ขึ้นขึ้นมาหน่อยว่ากูต้ากังนำนะฮะตัวนี้
ค่ะ
ฮะเคยค่ะเคยค่ะเคยค่ะ
เท่านั้นแหละ
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
ตะกร้ามาแล้วค่ะ
ร้อยฮะ
จาก
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ปกติเท่าไหร่
ฮะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะหยุดไหนบอกว่าให้พวกเราตั้ง
ไม่มึงกูขายห้าเก้าศูนย์
ไม่ได้ค่ะ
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 ใจเย็นๆเนาะ
กูออกจากไลฟ์แล้ว
อันนี้พี่ปรับราคาให้
อ่ะ
ร้อยแปดสิบ
แล้ว
ร้อยแปดสิบเท่าไหร่นะ
บาท บาท
ร้อยแปดสิบเลยเหรอ
ร้อยแปดสิบเอาไหมล่ะได้ไหมล่ะ
เธอกูต้ากังนำใครก็รู้ว่ามันห้าร้อยเก้าสิบลดสุดๆสามร้อยเก้าสิบ
พี่เขาขอเก้าสิบเก้าหนูให้ร้อยแปดสิบแพงสุดแล้ว
ร้อยแปดสิบ
ตัวแทนด่าสาย
ใครบล็อกนะเก้าเก้านะ
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้แม่บอกว่าเจนให้เท่าไหร่ก็เอาไหนแล้วแม่พูดทำไม
แล้วพูดทำไมอ่ะเออ
ถ้าจะ
กูพูดเอามีม
ไม่ได้ อาเจนมึงเอาเท่าไหร่ร้อยแปดสิบพี่บวยร้อยแปดสิบได้ไหม
ได้
เอามึง
ถ้าไม่ได้ก็จะได้เอาลง
โอ้โห
ดุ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 นะ
เขาจ่ายเราเป็นสิบล้าน
โอ้ย แม่
โหดมากอ่ะไปไปไป
แล้ว
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทสต็อกมีเท่าไหร่ไม่อั้นหรือว่าเท่าไหร่
เออ
มีแค่นั้นแหละ
มึงจับสามนาทีพอถ้าใครจะเอาคือต้องทันแค่นั้นไม่
จบค่ะอ่ะ
สองนาที
รอแล้ว
ทุกคน
พอเดี๋ยวกูจ่ายเยอะ
สองนาทีพอ
จบจบจบสองนาทีอีดอกนาฬิกาไม่แล้วโบนัสหนูเท่าไหร่แบรนด์เนี้ย
มึงจ่ายอีกแล้วเหรอ
แม่คนละแบรนด์มาค่ะสองนาที
เร็วๆ พี่บวยราคามายัง
แบรนด์เดียวกันค่ะเครือข่ายเดียวกันค่ะ
ทุกคนจ๋าอีกสองนาทีจับถอยหลังแป๊บนึงค่ะ
โอ้โห สองนาทีพอคนอื่นเขารอนาน
อีดอกแป๊บนึง
อุ้ย
ใคร
อุ้ย
กลัวแล้ว
ไอ้คำว่ารอนานเนี่ยเสียงคุ้นๆ
ทำไมเสียงคล้ายๆคนที่กูคุ้นเคยวะ
เหมือนเป็นบอส เออ
ฉันคุ้นเคยกับเสียงนี้มากเลย
สองนาทีค่ะทุกคนจ๋า กูต้ากูต้ากลางนำสองนาทีนะคะเอาเป็นว่าบูมกินทุกวันเลยนะคะทุกคนไม่ต้องเชื่อใครค่ะเชื่อบูมคนเดียวพอทุกคนค่ะเชื่อบูมคนเดียวพอ
บูมกินจนเป็น
บูมกินทุกวัน
บูมกินจนเป็นผิวแบบสีเผือกแล้ว
สุดๆนะคะตอนนี้เอาตรงๆนะขอพูดตรงๆนะเมื่อวานนะเมื่อวานไม่รู้ว่าไฟเบอร์มาจากไหนสิบแบรนด์ชิมมันทุกแบรนด์
เออ เดี๋ยวราคากำลังทำมึงจับเวลาทำไมเดี๋ยวเขากดไม่ทันแป๊บนึง
ไหนบอกขึ้นแล้ว
จับมึงจับเลยหนึ่งนาทีก็ได้
ขึ้นแล้วแต่ว่าราคายังไม่ลง
เอามา
อย่าไปจับนาน
เอาสองนาทีนะ
นะคะกำลังทำราคากัน
ทุกคนกำลังทำราคาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อยังไม่ได้ทำราคาเหรอ
เออนี่พี่ทุกคนระหว่างรอราคา
คือกับ อืม อืมยังไงเล่า
ทุกคนคิดว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยเขาจะเอาอิงฟ้ามาวันไหนนะ
เออ
อ่ะทุกคนลองพิมพ์มา
มึงแกะได้ไหมแกะให้กูหน่อยได้ไหม
แกะแกะ
แกะไม่เป็น อ๋อหยุดก่อนค่ะเขายังไม่ได้ทำราคากูด่ากับนาฬิกาแล้วล่าสุดกูเหนื่อย
เราไม่ทะเลาะกันเองก็ทะเลาะกันนาฬิกา
นาฬิกา ไม่ใช่แกะอย่างนั้นหรอมีแกะอันนี้ออก
อ๋อขอโทษค่ะ
แกะโลโก้ค่ะ
yes นะ แกะโลโก้
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อ่ะทุกคนจ๋าบูมต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใครอยากกินหมูกระทะบูมนะคะปิดไปแล้วนะคะ
ยังไม่เจ๊งเหรอลูก
เจ๊งไปนานแล้วไงก็พูดให้เพื่อทราบอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ แต่ที่ที่เราทำด้วยกันก็เจ๊งทุกที่นะ
ก็แม่นั่นแหละอยู่เฉยๆก็ไม่อยู่
บูมทำเลยลูก
ไม่ไม่หมูขาดตลาดเพราะว่ามาเดี่ยวเอาไปทำน้ำพริก
เออ
เห็นไหม
มาเดี่ยวมาเดี่ยวลูกมึงทำไหวใช่ไหม
เอาไม่เดี๋ยวได้ไปกี่ออเดอร์อะ
เกือบหมื่น
ทำไหวเหรอ
ก็ถามมันแล้วมันบอกหนูทำไหวก็ลองดู
โอ้มึงผัดแห้งเลยนะ
มันมันหายไปแล้วตอนนี้มันติดต่อไม่ได้
แล้วมาเดี่ยวมันก็หายไปแล้ว
ใช่
ทุกคนจ๋าหลายคนถามว่าวันนั้นทำไมมาเดี่ยว
ฮะ เธอมาเดี่ยวเขาทำงานให้ฉันอยู่นะแล้วหลังจากนั้นน่ะฉันก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลย
เออ มาเดี่ยวที่อยู่ๆออกไปจากไลฟ์เรานะคะวันนั้นมาเดี่ยวออกไปนะคะคือมาเดี่ยว
จริง
เฟิร์นยังติดต่อมาเดี่ยวไม่ได้เลยตอนนี้
อะต้อง ต้องมีไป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 ที่ต่างประเทศนะคะต้องไปไป
โทรหาก็ไม่รับ
เรียบร้อย
ไม่
เครื่อง
ยังคะ
ให้ให้คนหนึ่งก่อนตะกร้าไม่ขึ้น
โอเคจบค่ะออกค่ะ
อ่ะโอเค
พวกเธอขายต่อ
และคนต่อไปที่ดิฉันจะเรียกเข้ามาฉัน
มึงน้องเขาชื่อเต่า
เออคิดค่าเสียหายด้วย
อ๋อไม่ใช่
กูบอกคนต่อไปกูยังไม่พูดเต่า
กาโลกกาโล
กระลอกน้อง
เจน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 
เมื่อกี้เท่าไหร่คะ
กระลอก
เจน
มา มามา
มาร์คเมื่อกี้ห้าพันบ้านจ้า
แต่ต้องจ่าย